ณตอนนั้นก็ทำการปิดซะปิด future ซะแล้วก็ปิด option ด้วยนะคะปิดยังไงราคามันโชว์อยู่ข้างล่างอ่ะ ขอโทษขอโทษ อ่ะราคามันโชว์อยู่ตรงนี้นะคะไม่เห็นเนาะ ตรงนี้นะคะตัวซีรีส์ M นะคะเทรดกันอยู่ที่995นะคะ bid อยู่ 995.10 และ 995.4 นะคะแล้วตัวนี่อันนี้เราเซตเองได้นะคะเซตให้ option มาอยู่ในหน้าเดียวกันก็ได้ตัวเซต50 M 13 C 1075อันนี้คือซีรีส์มันชื่อที่เราเข้าไป action กับมันตัว call ที่1075นะคะ bid offer อยู่ที่ 2.5 กับ 4 เมื่อสักครู่ที่เรา action มัน 30แน่แต่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ 2.5 เองเพราะว่า ตัว option มันเอาไปแล้วถูกไหมถูกไหม option มันเอาไปแล้วเนาะ เราซื้อสิทธิ์ที่จะซื้อไว้ option มันเอาไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราปิด future ใช่ไหมเพราะ future เรากำไรแล้วนะคะจากพันกว่าบาทพันกว่าจุดมาเหลือ995โหเราอยากปิดมากเลยเพราะกูมันจะเด้งขึ้นแล้วมันมาถึงแนวรับแล้ว เราก็ปิด1086นะคะเคยซื้ออะไรไว้ก็ไปขายอันนั้นซะ นะคะแล้วเสร็จแล้วทำไง ขอโทษนะคะอันแรกวันที่17พฤษภาอันนั้นคือตอนที่เราเปิดอันนี้วอก็แสดงให้เห็นว่าปิดมันทำยังไงนะคะเพื่อตอบคำถาม เวลาปิดเราก็ไปเคย short M ไว้เวลาปิดก็ไป long M นะคะไป long M กำไรที่ 1,086 ลบด้วย996นะคะคูณด้วย 1,000 ก็คือกำไรที่ 90,000 นะคะไม่ใช้สิทธิ์ option ขาดทุนเท่ากับค่าพรีเมียมเพราะฉะนั้นกำไรที่ 60,000 นะคะ 60,000 แต่ไม่หมดแค่นั้นค่ะ เคยได้ยินไหมคะประกันไม่เคลมมีคืน ประกันไม่เคลมมีคืนใครไม่เอาอ่ะ ไม่ได้ประกันแล้วมีคืนก็นี่ไง นี่แหละประกันไม่เคลมมีคืนก็เราไม่ได้ใช้ไง เราก็มาขายทิ้งสิเอ้ยเราเคยขายตัวนี้ไว้ใช่ไหมคะเราก็มาซื้อกลับสิพอซื้อกลับ ราคาก็คือเท่าไหร่คะ2อันนี้เปลี่ยนเป็นซื้อนะคะขอโทษเคยขายเอาไว้เคย short เอาไว้ก็มาซื้อตัว call กลับนะคะค่าพรีเมียม 2.5 คูณด้วย200คูณด้วย5นะคะก็เป็น 2,500 นี่คือรายได้ที่เข้ามาจากการ งง เป็นค่าพรีเมียมที่เหลือ อันนี้ต้องซื้อกลับ เป็นค่าพรีเมียมที่เหลือนะคะ โอเคค่ะ สไลด์ถูกแล้วสไลด์ถูกแล้ว ถูกแล้วค่ะขอโทษวอไปมองผิดบรรทัดโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เริ่มมึนแล้วเหมือนกัน เริ่มดึกปกติ ที่บ้านให้นอน 3 ทุ่ม รวมกำไรนะคะจาก future ตรงนี้นะคะก็เป็น 60,000 บวกด้วย 2,500 นะคะก็เป็น 62,500 นะคะดูสิคะ ถ้ามันไม่มี option อ่ะมันกำไรเนาะเยอะด้วยต้อง 90,000 กว่าเอ้ยตั้ง 90,000 เนี่ยแล้ววอทำ option มันก็วอป้องกันความเสี่ยงไงวอยอมเสียไง ถ้าเกิดมันผิดทางล่ะแล้ววอใจไม่แข็งพอที่จะปิดล่ะเพราะตัวนี้ short เอาไว้ใช่ไหมคะแล้วมีแต่คนบอกว่า index จะไป 1,800 ไป 2,000 แล้ววอไป short เอาไว้แล้วถ้าวอใจเป็นคนใจไม่แข็งอ่ะ ใช่ไหมคะมันก็ขาดทุนไปเรื่อยๆถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านว่าท่านอยากจะเลือกแบบไหนแต่ถ้าตัวนี้ผิดทางก็คือขาดทุน แค่จำกัดแค่ ไม่มากนะคะโอเคนะคะแต่จะให้เห็นว่า เมื่อสักครู่จะให้เห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเป็น step 10 จุดเหมือนอย่างที่ท่านว่าค่าพรีเมียมนิดเดียวเอง เมื่อชาร์ตเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้พรีเมียมเราขาดทุนสูงสุดแค่ 5,000 แค่ 8,000 แต่ตอนนี้เราขาดทุนสูงสุดที่ อ๋อพอดีไม่ได้คำนวณให้เห็นใช่ไหมคะขาดทุนสูงสุดที่อะ ไรแต่ค่าพรีเมียม 30,000 คือการซื้อประกันนะมันแพงขึ้น จากเดิมค่าพรีเมียมแค่ 10 15 อย่างมากหรือ 7 หรือ 8 เพราะช่วงมันคือ 10 10 10 ใช่ไหมคะทำให้เราอ่ะสามารถป้องกันความเสี่ยงด้วยต้นทุนสูงต้นทุนที่ต่ำแต่ไปไปมามาตอนนี้ช่วงมันมากขึ้นแต่โอกาสเราก็มากขึ้นเหมือนกัน แต่เราจำเป็นที่จะคือเหมือนกับประกันชั้น 1 กับประกันชั้น 3อะแต่ทีนี้เรายินดีอยากจะซื้อประกันชั้น 3อะแต่เขาให้ประกันชั้น 1 อย่างเดียวอะนึกออกไหมคะ เราก็เลยต้องใช้ค่าประกันสูงอะ แต่ฉันอยากได้รถฉันรถเก่าแล้วอะฉันอยากได้ประกันชั้น 3 มีให้ฉันไหมอะนะคะตรงนี้ก็เลยพูดเบาๆนะคะว่าช่วยกันคุยกับตลาดให้เขาลดแต่ว่าก็พยายามจะคุยกับสมาคมนะคะจะเข้าจะคุยกับสมาคมเหมือนกันว่าอยากให้เขาลดนะคะเดี๋ยวรอประชุมเที่ยวหน้าก่อนนะคะว่าจะลองคุยกับสมาคมดูนะคะ ว่าจะสามารถแคปตรงนี้ได้ไหมแต่มันยากเนาะเวลาโบกเล็กๆอย่างเราอะจะพูดก็คงจะยากนิดนึงนะคะก็รอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยเห็นใจเราแล้วทำให้เราเป็นโบกใหญ่ โอเคค่ะทีนี้เส้นสังให้เห็นนะคะให้เห็นก็คือว่าตัว ถ้าเราทำตัว long call option กับ long put option เมื่อสักครู่ท่านใดบอกเนาะใช่ไหมคะท่านบอกใช่ไหมคะถ้าเราใช้เป็น long option กับ call option ล่ะถ้าเรามองตรงนี้จะทำยังไงนะคะ ขาดทุนสูงสุดเท่ากับ ถ้าเราไป long put ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าตลาดมันจะลง ทำไมวรพันธ์ไม่ long put ไปเลย ถูกไหมได้ long put ไปเลยนะคะพรีเมียม23นะคะ long put ต้องมาดูฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ประมาณตอนนั้นวอไปดูละมันคือ23นะคะ23ก็คือขาดทุนสูงสุดเท่ากับ23แต่ถ้าตลาดลงก็คือกำไรไม่จำกัดนะคะ เสร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดอย่างนี้ค่ะถ้าเรา long put อย่างเดียว นะคะที่ 1075 ค่าพรีเมียม 23 นะคะปรากฏว่ามันขึ้น เนี่ยถ้าขึ้นไป 1,200 เราจะขาดทุนสูงสุดเท่ากับพรีเมียมถูกไหม อันนี้ทำ option อย่างเดียวเลยนะตามที่ท่านเรียนนะ ปรากฏว่าแล้วถ้ากำไรล่ะ ถ้ากำไรเป็นยังไงคะถ้ามันลงมา900ก็คือกำไรถูกไหมคะนี่คือสิทธิ์ที่จะขาย เราก็ใช้สิทธิ์ option นะคะโดยกำไรจะคำนวณได้จาก 1,075 ก็คือสิทธิ์ที่จะขายลบด้วยค่าพรีเมียมแล้วก็ลบราคาตลาดที่900นะคะ จะได้กำไรเท่ากับ 152,000 นะคะเอาไปเทียบซิกับเมื่อสักครู่ที่บอกมันเป็นยังไงล่ะ อันนี้เราขาดทุนสูงสุดเท่ากับค่าพรีเมียมที่ 23,000 อันนี้เราขาดทุนสูงสุดเท่ากับ พูดให้ชื่นใจหน่อยสิคะ 19,000 น้อยกว่าไหม ขาดทุนน้อยกว่าไหมเพราะเราได้ future ไปนี่ไงไปชดเชยไง แต่พอเป็นถูกทางทำไมคะ กำไรเท่าไหร่ กำไรเยอะกว่าไหม กำไรเยอะกว่าไหม อันนี้กำไร 152,000 แต่อันนี้กำไร 156,000 สูงกว่าไหม เห็นไหมวอ รู้ว่าท่านจะถามอะไร เพราะถ้าคนเข้าใจแล้วจะถาม ดีใจมากเลยที่เข้าใจ option นะคะพยายามเสนอให้มันยากเข้าไว้แล้วถ้าท่านเข้าใจท่านจะมั่นใจในตลาดมากขึ้น โอเคไหมคะ เห็นไหมทีนี้มีอีกโมเดลหนึ่ง เอามันทั้งสองอย่างเลยแคปความเสี่ยง ปึ๊บ สมมุติว่า long put option ที่ 921 อันนี้คือตัวอย่างของชาร์ตอันแรกเลยนะคะที่ราคาที่เป็นไปได้ที่ทำได้จริงๆที่เมื่อสักครู่ที่วอบอกว่าวอไม่มั่นใจว่าตลาดจะขึ้นหรือจะลงวอเลยทำทั้งสองอย่างเลยเช่นเดียวกันเอา option มาทำทั้งสองอย่างเหมือนกันแล้วลองมาเทียบดูนะคะ ไม่มั่นใจคือตอนนี้วอซื้อ long put เอาไว้เพราะวอคิดว่าตลาดจะลงนะคะก็ long put เอาไว้ที่925อันเดิมเลยนะ แล้วก็พรีเมียม11แล้วก็ไป long ตัว call option คิดว่ามันจะขึ้นคือไม่มั่นใจเลยอะนะคะ910ด้วยพรีเมียม16บาทนะคะเกิดอะไรขึ้นคะ เส้นมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นช่วงที่ ขาดทุน จำกัดเท่ากับค่าพรีเมียม กำไรไม่จำกัด คือถ้าเกิด มันลง เราก็ใช้สิทธิ์ตัวนี้ เราก็ไม่ใช้สิทธิ์ตัวนี้ถูกไหม ถ้ามันขึ้น เราก็ใช้สิทธิ์ตัวนี้ เราก็ไม่ใช้สิทธิ์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวหนึ่งจะเป็นตัวต้นทุนที่ถูกหักเสมอ จริงๆมันหักทั้งสองตัวนั่นแหละ เพราะเราเป็นคนซื้อ จริงป่ะ จริงป่ะ เออ นะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าหุ้นมันขึ้นนะคะ ไปที่ 1,000 ตัวอย่างเดิม 1,000 นะคะ 1,000 ลบด้วยต้นทุน เราใช้สิทธิ์ตัวนี้ใช่ไหมคะ ถ้ามันขึ้นเราใช้สิทธิ์ตัวนี้ใช่ไหมคะ สิทธิ์ที่จะซื้อใช่ไหมคะ เพราะได้ซื้อถูก กำไรตัว call นะคะกำไรตัว call ใช้สิทธิ์ call แต่ไม่ใช้สิทธิ์ put โอเคไหมคะ อย่างที่เรียนให้ทราบตรงนี้ เพราะนั้นเราจะกำไรที่ call ที่ 1,000 ลบด้วย 910 ลบด้วยค่าพรีเมียม 16 แล้วลบด้วยค่าพรีเมียมของตัว put อีก 11 เพราะเราไม่ใช้สิทธิ์ ถูกไหมคะ เพราะนั้นจะกำไรเท่ากับ 63 จุดนะคะ แล้วถ้าเกิดมันลงล่ะ มันลงไป 850 ใช้สิทธิ์อะไรคะ ใช้สิทธิ์ put ไม่ใช้สิทธิ์ call เกิดอะไรขึ้นคะกำไรตัว put ใช่ไหมคะ สิทธิ์ที่ 925 ลบด้วย 850 ลบด้วยค่าพรีเมียม 11 แล้วก็ลบค่าพรีเมียมของ put ที่ไม่ใช้สิทธิ์อีก 16 เพราะฉะนั้นกำไรที่ 48 เห็นไหมขนาดในเวลาเดียวกันตลาดเดียวกัน option ตอนนั้น strike price อันเดียวกัน ในหน้าจอเดียวกันเวลาเดียวกัน พอทำได้อย่างเงี้ยแต่นั่นหมายถึงอะไร ตลาดต้องฉีกขึ้น หรือฉีกลง ทุกอย่างมันไม่ได้มีดีหมดทุกอย่างนะคะ
ถามนิดนึงซีรีส์มันผิดหรือเปล่าซีรีส์
มันมี sideway
Z ป่ะฮะมันตกลงเป็นซีรีส์ M หรือซีรีส์ Z
อันนี้ชาร์ตนู้นเลยค่ะ ชาร์ตอันแรกเลยที่เป็นซีรีส์ Z อะค่ะ ช่วงที่ตอน10 10พรีเมียม10อะค่ะ ตัวอย่างแรกเลยอะค่ะ ที่เดือนธันวาค่ะ ที่วอบอกว่าวอไม่มั่นใจว่ามันจะขึ้นหรือจะลง
จริงๆชาร์ตก่อนหน้านี้ฮะที่บอกว่า
อันนั้นซีรีส์ M
ที่บอกว่ากำไร
อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ก็ได้อะเทียบกับ
150,000
spread อ๋อ
ชาร์ตก่อนหน้านั้นนะฮะเห็นตรงนี้เขาบอกว่า long เป็นซีรีส์ Z นะเป็น put option พิมพ์ผิดหรือเปล่าฮะ
ไม่ผิดค่ะ
ชาร์ตก่อนหน้านั้นนะ
อันนี้ put 200 925ใช่ไหมคะ
ไม่
แล้วก็ call 910
ชาร์ตก่อนหน้านั้นนะฮะชาร์ตก่อนหน้านั้นที่บอกเปรียบ
ของเดือนธันวาปะคะ
ที่บอกกำไร150,000ครับ
กำไร150,000ไม่ใช่อันนี้ อันนั้นไซส์ M อันนั้นอันก่อนเดี๋ยวอ่ะ
แต่ในสไลด์มันเขียนว่า long ซีรีส์ long S50 Z12
เดี๋ยวนะคะ
put option 1075แต่ว่าตอนไป call อ่ะตอน ตอนไปทำ
ของวันที่ 17 พฤษภา
อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าที่150,000นี่คืออันนี้ค่ะ อันที่เป็นไซส์ M อันนี้เป็นตัวอย่างที่2ของวันที่เดือนพฤษภาคมวันที่17นะคะ ส่วนอันที่เมื่อสักครู่ให้ดูวอหมายถึงตัวนี้ คือตอนที่เดือนธันวาคมที่เป็นตัว Z เห็นไหมคะ 900 900ต้องทำตัวนี้นะคะ ตัว future ไม่ได้ทำแต่ตัว option ก็จะเป็นตัว long call ที่ 910 นะคะ แล้วก็ไปทำอีกอันหนึ่งเนี่ย อันเนี้ย
17 พฤษภา
ที่ long put ที่ 925 อันนั้น 17 พฤษภาค่ะที่150,000แต่อันเนี้ยเป็นเดือนธันวาคม เปิดไปอีกหน้าแรกๆค่ะ
ผมกำลังพูดถึงสไลด์ที่ 17 พฤษภา 13อะฮะคือผมกำลังสงสัยว่าไอ้
ค่ะ
long put option น่ะซีรีส์มันผิดหรือเปล่า เพราะในนี้มันลงเป็นซีรีส์
long put option
Z แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวอย่างแรกเนี่ยมันเป็นซีรีส์
อาจารย์มี
M นะ
เป็นสไลด์ก่อนสไลด์สุดท้าย
ก่อนสไลด์สุดท้าย
ตัวนี้คือเราลองซีรีส์ M อยู่ใช่ไหมครับ
อันนี้หรือเปล่าคะ สไลด์นี้หรือเปล่าคะ ที่150,000ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือเรา
อ๋อตัวนี้เหรอคะ
อ่า
ใช่ ตัวนี้ตัว M ค่ะ ขอโทษ ขอบคุณมากเลย
ตัว M คือราคานะตอนที่ทำ
ตัว M คือของตัวนี้ที่เมื่อผ่านมาเดือนพฤษภานี้ค่ะ
คือตัวที่ มันผิดแค่ตัว M ใช่ไหมครับแต่ว่าราคา
ค่ะผิดแค่ตัว M แต่ราคาไม่ผิด ใช่ค่ะ ราคาคือ 1075 ขอบคุณมากค่ะ
ราคาพรีเมียมก็เป็น 23
ใช่ใช่ใช่ดูจากหน้านี้ก็ได้อะชัวร์อะบางทีวอก็ลากก๊อปสูตรก๊อปอะไรมาแล้วมาแปะ ขอโทษทีขอบคุณมากเลย อันนี้ค่ะประมาณ 23 อ๋อ มันไม่มีโชว์ใช่ไหมเยี่ยมมากเลยนะคะเนี่ย สามารถเห็นแม้กระทั่งตัวเล็กขนาดนั้น ยังเห็นได้ อันนี้ค่ะ หน้านี้ เดี๋ยววอขยายให้ดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าไม่เห็นลุกขึ้นมาดูหน่อยแล้วกันเนาะ นี่ไงคะ 1,000 กับ 75 นะ แล้วก็ค่าพรีเมียมเนี่ย ต้องเคาะเลย วอให้ 23 ด้วยซ้ำ offer อยู่ที่ 22.1 โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ นะ โอเคนะ เคลียร์นะคะ โหดีใจจังเลยอ่ะ มีคำถามแบบนี้ดีใจมาก โอเคนะถ้างั้นวอตอบคำถามเกือบหมดแล้วก็คือถ้าเป็น future ทำไม future ถ้าคุณใช้ future มา cap ความเสี่ยงคุณก็จะขาดทุนตัวหนึ่งกำไรตัวหนึ่งเสมอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ถ้าใช้ option เสร็จแล้ว option เนี่ยกลายเป็นว่ามันกำไรน้อยกว่า นะคะโอกาสกำไรน้อยกว่าด้วยซ้ำนะคะ ทั้งที่ราคาสุดท้ายแล้วมาใช้ strike price ตัวเดียวกันมาใช้ตัว exercise ตัวเดียวกันด้วยนะคะลองไปเทียบราคาดูนะคะ โลกเราปัจจุบันเป็นอะไรคะ เป็นอย่างนี้ไปแล้วนะคะเป็นอย่างนี้ไปแล้วจริงๆนะคะตอนนี้ตลาดเงินไหลเข้ามาในประเทศไทยเราใช่ไหมคะช่วงแรกที่ราคาเท่าไหร่ก็ดันเงินขึ้นไปฝรั่งเข้ามาที QE ไม่รู้จะไปไหนเข้ามาเอเชียก่อนก็ดันกันขึ้นไปนะคะทั้งตลาดเรานี่สามารถจะพาไปได้ตอนนี้ออกแล้วใช่ไหมคะออกแล้วแล้วเงินไปไหนอะทองก็ลงปกติแล้วมันจะสวนทางกันตอนนี้ทองก็ลงหุ้นก็ลงลงทั้งเอเชียเลยลงไปหมดแล้วไปไหนก็กลับประเทศเขานะคะแล้วก็ไปอยู่ในพันธบัตร10 ปีนะคะตอนนี้ไปอยู่ในพันธบัตร10 ปีแต่ก็ดูนะคะว่าฟื้นยากนะคะเพราะว่า คิดง่ายๆอเมริกา เดี๋ยวนี้ไปลงทุนที่ต่างประเทศหมดฐานการผลิตต่างๆไปอยู่ต่างประเทศหมด ในประเทศตัวเองแทบจะปลูกผัก ทำเกษตรกรกับแผ่นดิน แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะแต่ฐานการผลิตเนี่ยมาภาคเอเชียมาที่อื่นที่แรงงานถูกๆเพราะฉะนั้นคนในอเมริกาจะหางานทำได้ไหมคะ หางานทำได้ไหมคะหางานทำไม่ได้แล้วอัตราการว่างงานจะลดลงไหมคะ ยาก ยากเหมือนกันนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะมันก็มีหลายทฤษฎีที่จะดูนะคะแต่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินไหลกลับตลาดหุ้นบ้านเราก็ต้องลง นักลงทุนของเราตอนนี้เก่งแล้วตอนซับไพรม์งง เอ๊ะก็ที่มันเสียหายกันมันอยู่ที่ซับไพรม์มันอยู่ที่อเมริกาอสังหาริมทรัพย์ของเขาแล้วทำไมบ้านเราต้องลงด้วยอ่ะตอนนั้นงงเพราะว่ามันใหม่อยู่นะคะเราก็หาข้อมูลแล้วรีบ present เลย แต่ตอนนี้เข้าใจกันแล้วแล้วนักลงทุนเราเก่งด้วยนะคะพอรู้ว่าเงินมันไหลกลับปุ๊บแน่นอนหุ้นบ้านเราลงนะคะเวลามันเข้ามาในตลาดบ้านเรามันไม่สนใจเลยว่าเป็นเงินของใครถูกไหมมันก็พาขึ้นไปได้หมดเลยเวลาไหลออกมันก็ไม่สนใจเหมือนกันว่าเงินของใคร มันก็ไหลออกเขาก็เข้ามาโกยแล้วเขาก็ไปแต่เดี๋ยวนี้คนไทยของเราเก่งขึ้นกล้ากระโดดออกทันด้วยนะคะก็ เก่งๆทั้งนั้นเนาะ <laughs> นะคะตอนนี้ทั่วโลกนะคะเงินมันไหลไปทั่วโลกแล้วมันก็สัมพันธ์กันทั่วโลกเพราะฉะนั้นเราต้องระวังแล้วไม่พอแล้วค่ะศึกษากันแค่ข้อมูลในประเทศไทยเราต้องศึกษาข้อมูลทั่วโลกด้วยนะคะแต่บ้านเราเป็นไงคะ ยังนั่งอ่านหนังสือกันอยู่เลย ยังดูข้อมูลจากหนังสือเก่าๆอยู่เลยเขาไป globalization กันหมดแล้ว นะคะแต่ถามว่าไม่ดีหรอดีการอ่านประวัติศาสตร์การอ่านข้อมูลประวัติศาสตร์เกี่ยวกับทุกอย่างส่วนมากมันซ้ำรอยเดิม แล้วสำคัญคือตอนนี้นะคะมีเคยได้ยินตัว robot trading ยังคะ เคยได้ยินหรือยังคะกำลังจะเข้ามาบ้านเราแล้วนะ ซึ่งมันเสียหายจากการเล่นโดยใช้คอมพิวเตอร์เล่น คำนวณเลย ขนาดนี้ราคาลงมาอย่างนี้ volume ขนาดนี้ฉันทิ้ง แล้วเวลา robot มันทิ้งเนี่ยมันทิ้งยังไงคะ ถูกไหมคะเพราะมันไร้อารมณ์ไง แต่เราเล่นกันเรามีอารมณ์ ไม่แน่นะลงมาเฮ้ยเดี๋ยวมันเด้งอ่ะ มันหลุดไปนิดเดียวมัน error วันนี้เข้ามาถึงเฮ้ยมันคงจะเด้งหรือมันจะดันมีเจ้ามือหรือมันจะดิ่งวะ ใช่ปะคะแต่ robot มันไม่มีอารมณ์พวกนี้ไง พอมันไม่มีอารมณ์เนี่ยพอมันถึงจุดหนึ่งที่มันคำนวณแล้วมันไม่ใช่ปุ๊บมันถึงเวลาทิ้งมันทิ้งเวลาที่มันเข้ามาแล้วถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันซื้อเลยมันก็พาเราไปเราไม่ทันมัน เราไม่ทันมันแล้วแต่ตอนนี้กำลังจะเข้ามาแล้วหลายโบรกที่เป็นโบรกใหญ่ๆกำลังเอาเข้ามาศึกษาแล้วถ้าเขาเอามาใช้จริงน่ากลัว เพราะว่าท่านจำเหตุการณ์ Black Monday ได้ไหมคะไม่ทราบอยู่น่าจะอยู่ทันกันนะคะ Black Monday อันนั้นก็เป็นการ error ของตัว robot ที่ต่างประเทศนะคะมัน dump ทีเดียว ทิ้งเลยค่ะพับลองไปอ่านดูนะคะข้อมูลตรงนี้พอมัน dump ไปปุ๊บกว่าจะฟื้นนี่ยากเลยกระทบไปทั่วโลกอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ไม่แน่ใจ subprime หรือเปล่านะคะแต่ว่าอันนั้นมันลงมาแล้วขึ้นไปภายในวันเดียวเพราะเขารู้ว่ามันเป็น error ของตลาดในที่ดาวโจนส์มันลงมาทีเดียวแล้วมันก็ขึ้นไปเลย นะคะวันเดียวก็ลองไปอ่านดูประวัติศาสตร์พวกนี้นะคะก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ เตะปลั๊กหลุด <laughs> อ๋อที่บอกว่าเตะปลั๊กหลุดเบนพี่เบนนี่รู้จักกันไหมคะ รู้จักใช่ไหมคะไม่รู้เขาเป็นอะไรใช่ไหมเขามีผลกับตลาดมากเลยนะไม่ได้แค่ในลอนดอนเนาะทั่วโลกเลยเนาะพอดีวอก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่งั้นวอจะเตือนเขาหน่อยว่าอย่าพูดเยอะ นะคะตอนแรกวันนี้ว่าจะเลิกเร็วหน่อยนะคะเพราะว่า มีงาน Commart แต่ปรากฏว่าเราไม่ทันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ฝากนิดนึงทางตลาดเขาฝากมาประชาสัมพันธ์ว่าเขาจะมีตัว TFEX Open House ในวันที่ 13 กับ 14 กรกฎาคมนะคะที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์จะมีงาน meeting อะไรพวกนี้ด้วยแต่ไม่แน่ใจทางเราคงไม่ได้ไปจัดกับเขาไปจัดบูธแต่ไม่ได้ไปจัดสัมมนาแบบนี้นะคะก็เชิญเรียนเชิญนะคะ ส่วน ในเมื่อไปเที่ยวตรงนู้นไม่ทันแล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยวที่อื่นก็ได้เนาะแต่ว่ามีอะไรแนะนำท่าน ผู้ชายนิดนึง ถ้ามีรอยลิปสติกติดเสื้อ เฮ้ยเที่ยวกลางคืนต้องมีเนาะ ถ้ามีรอยลิปสติกติดเสื้อติดน้ำมันยูคาลิปตัสไว้นะคะ สามารถเช็ดได้นะคะเช็ดได้เพราะถ้าไม่เช็ดออกรอยลิปสติกจะอาจจะกลายเป็นรอยเลือด นะคะแต่ท่านผู้หญิงก็อย่าน้อยใจท่านก็ลองตรวจกระเป๋าของแฟนท่านดู ว่ากลับมามี น้ำมันยูคาลิปตัสหรือเปล่า ถ้ามีปุ๊บไปหารอยเปื้อนเลย ไปหารอยเปื้อนเลยแล้วก็ศึกษากันเองนะคะขอบคุณมากค่ะที่มาในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ